ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรถนะครับ Civic EK9 นะโอ้โหรถติดอยู่ข้างหลังเป็นขบวนเลยนะครับ EK9 สีเหลืองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอามันไป ลงเขากันนะครับ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย มาครับ ก็อยู่กับสามดอนะครับ EK9 นะ น่าจะหนุกอยู่นะคันนี้ ไปครับ ชน ชน เอาละมาแล้วถึงถนนลาดยางครับไป ไปครับเหยียบมิด เบรก โค้งแคบมันต้องระวังหน่อย โอเคครับไป เสียงเครื่องยังหวาน รอบยังจัดนะครับทำมานะ เก้าพัน รอบนะครับ เก้าพันห้าร้อย ด้วยนะเกือบหมื่นรอบเลย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบล่วง มาครับ ทางนี้ว่าไงตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะฮะ ปล่อยให้เพื่อนๆนำไปก่อนนะครับค่อยไล่ตามไป อืม ไม่ได้เอามาเล่นนานครับรถคันนี้ลงเขาโคตรมันเลย อืมรอบมันจัดนะเนาะ เกียร์ก็ชิปเร็วครับ อืม เกือบไป มาครับ ทางยาวนิดหน่อย นิดหน่อย โอเค โหขับกันเร็วจริงๆเลย เอาละ หาทางแซงเรียบร้อยครับ อีกคันหนึ่ง เบรกเบรกเบรกเกือบ เกือบล่วงเขา ล่วงเขาไม่ล่วงเรา ลัดสนามไปครับแข่ง speed อยู่แล้ว ไม่มีกฎว่าห้ามลัดสนาม แต่ต้องเข้า checkpoint เท่านั้นนะ โอ้ย มา โอ้โห อืม เหยียบมิดดิ โอ้โหโดนเบียด เรียบร้อยเลย ยังกลับมาได้ มาครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นกับดัก เอาละโอเค ไปครับ แสดงความเก่าของรุ่นเก่าให้ดูหน่อยครับ อืม ทางลงครับแรงม้าไม่เกี่ยวครับ เพราะมันเป็นทางลง ไปครับ รถคันนี้มีเพียงห้าร้อยกว่าแรงม้าเท่านั้นนะครับถึงจะโมสุดแล้วนะเครื่องเดิมเขานะครับ Type R นะครับ EK9 สามดอครับอย่างเท่ฮะ โหลดเตี้ยมันด้วยนะครับ หล่อจัดๆเลย เวลาพลิกรถเนี่ยง่ายมากครับเนี่ย แซงได้ง่ายๆเลยนะครับ โดนจี้มาแล้ว จี้คันหน้าด้วยครับ Ford Mustang ฮะ แซงครับจากเลนใน โอ้โดนบี้กลับมาคืนครับ ไปครับเสียงอย่างหวานเลยเครื่อง เท่จัดเนาะ เสียงเครื่องรอบจัดๆนี่มัน แสบแก้วหูดีจริงๆมาครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ รถหมุน มาครับกลับลงมาใหม่ โอเคครับโดนแซงคืนไปครับ ต้องรีบไปครับเมื่อกี้พลาดนิดนึงครับ มันกระดกมันกระดก โอเค ลัดสนามไปครับใช้ท่อระบายน้ำ ตรงนี้แหละครับ เบรกไม่ได้เลยเบรกโดนทิ้งหายเลยนะเมื่อกี้ โอเคครับ มา มา อื้อหือโค้ง เล่นกี่ทีกี่ทีก็ยังไม่เซียนสักทีครับด่าน นี้นะครับ โค้งจะเยอะไปไหน เอาลวนลวน ค่อยๆครับเอาเหยียบ โอ้ยอย่าเพิ่งหมุนตอนนี้โอ้โห นิดเดียวครับ โอ้โหได้เที่ยวไหร่เนี่ย โอ้โหเฉียดฉิวมาก นะครับเสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ ไหนๆจะขึ้นเขาแล้ว เอ้ยไหนๆจะลงเขาแล้วนะครับ มาขึ้นเขาด้วยเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ มันอยู่ตรงนี้พอดีครับ ไปครับขึ้นเขากันดีกว่า มาครับหลังจากลงเขาเราก็มาขึ้นเขากันบ้างนะครับ ขึ้นภูเขานะไม่ใช่ขึ้นเขาอย่างนั้นนะ นะครับ รถเลสซิ่งครับ เจอรถในเลนส์เดียวกันบ้างนะ ปกติเจอซุปเปอร์คาร์เจออะไรบ่อยนะครับ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห เบียดกันมาอย่างนี้เลย เบียดกันอย่างนี้เลย โอ้ทางขึ้น ทางขึ้นก็ลำบากใช่ย่อยนะครับ กำลังเครื่องก็เสียไปเยอะนะ เพราะเป็นทางขึ้นนะครับ เอาละ ค่อยๆสะสมแรง ไม่ค่อยอยากเบรกเท่าไหร่ เบรกแล้วเสียความเร็วไปเยอะครับ โอเค โอ้โห แดดแรงไปไหนครับ รถสีเหลืองจ้าเข้ามาเลยครับ สะท้อนแดดนะ โอเคครับ มาแล้วครับ ตามมาจิตติด ตามดับเก้าไปครับ โอเค มา โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนแผงกั้นไป มา เอาใครชนแผงกั้นไป โอเค โอ้โห เลี้ยวสุดตัวครับ มาครับ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห เร็วกันจริงๆครับ ทางขึ้นนี่ โอ้โห แต่ละคัน โอ้โห จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ โหดกันจริงๆนะครับ มาครับ เหยียบมิดแล้วเนี่ย โอเค เลี้ยว อือหือ มาครับ ตามกันมาเป็นขบวนไม่มีใครยอมใครเลย แซงไปคันหนึ่ง อือหือ ตอนนี้อยู่ที่แปดเองนะครับ โอ้ย มาครับ เบรกพลาดไปนิดเดียวนี่จบเลยนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ จบไหม โดนแซงคืนครับ กลับมาอยู่ที่เจ็ดนะ อือหือ โอ้โห เดือดจริง เดือดจริง ไปครับ โอ้โห แรงกันอย่างมากเลยนะเนี่ย โอเค โอ้คันนี้มันสายไปสายมา ชนหลายทีนะ มาครับ มาครับ โอเค เกือบโค้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยแถวนี้ ไปครับ ไปครับ ไป โอ้ลุ้นลุ้นลุ้น โอเคครับ แซงที่สามไป โอ้ย เรียบร้อย ได้ที่สามนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ กับ Civic EK9 นะครับ Civic Type R นะฮะ เอามาลง เอามาลงเขานี่มันมันดีจริงๆเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มาอัดเล่นๆเฉยๆนะครับ ไว้ให้ดูก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ